ตรงนี้แก้ตัว G ใหญ่เป็นตัวเล็กให้นิดหนึ่งลูก เอ็ม จี เขาถามว่าข้อนี้นะ จะต้อง ต้องการให้เกิดปฏิกิริยาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จนหมด จะต้องใช้ตัวนี้อย่างน้อยกี่กรัม จะต้องใช้ไอ้เจ้าสารตั้งต้นตัวเนี้ยอย่างน้อยกี่กรัมนะคะ ก่อนอื่นเลยลูก ข้อเนี้ยเขาถามหาแมกนีเซียมห้อยสอง เอส ไอ โอ สี่ แต่พี่แนะนำว่าก่อนที่เราจะเอาไปทำปฏิกิริยาเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอาเขามาทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ถูกไหม ให้เรานะคะไปเปลี่ยนเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเนี้ยที่ตอนเนี้ยเรามีอยู่เท่ากับ แปดสิบแปด ลิตรเนี่ย ให้เป็นมวลก่อน ทุกอย่างที่กลับมาเป็นมวลหรือเป็นโมล แล้วมันเอาไปเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นเราลองไปดูคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมกันก่อนนะคะ คราวนี้เราลองหากรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์นะลูกนะ เขาบอกว่าเขาอ่ะจะเอาอากาศมาทั้งหมด แปดสิบแปด ลิตร แต่อากาศเนี่ยไม่ได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด ในอากาศที่เราเอามาทั้งหมด แปดสิบแปด ลิตร ในที่เนี้ยมันมีคาร์บอนไดออกไซด์แฝงอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องหามาก่อนว่าไอ้ แปดสิบแปด ลิตรของอากาศตรงเนี้ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณเท่าไหร่นะคะ อากาศนะลูกนะ เอามา แปดสิบแปด ลิตร นะคะ โดยที่เขามีความหนาแน่นก็คือตรงนี้เลย หนึ่ง กรัมต่อ หนึ่ง ลิตร ตรงนี้พี่พยายามแปลงหน่วยอากาศกลับมาเป็นกรัมก่อน เสร็จแล้วเขาก็บอกเราต่อนะว่า เราอ่ะจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ เปอร์เซ็นต์ โดยมวล แปลว่าถ้าเราเอาอากาศมา หนึ่งร้อย เราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ในที่เนี้ยเราเอาอากาศมาเท่านี้กรัม เนี่ยเรามีกรัมแล้ว เท่านี้กรัมนะคะ เราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ เราก็คูณต่อเลยก็คือคูณไปเลย ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะ ของคาร์บอนไดออกไซด์ต่ออากาศ หนึ่งร้อย กรัม อีกรอบนะลูก ก้อนนี้มาจากไหน ก้อนนี้มาจากไอ้ตรงนี้เลยนะคะ ก้อนนี้มาจากตรงนี้